สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้ ประเภทกินได้นะครับ นั่นก็คือต้นมะพร้าว นะครับ อันนี้ผมก็ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับ ปลูกไปผมก็ลุ้นไปนะครับ เพราะว่า ดินมันแห้งในช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมก็คิดว่าเขาจะตายแล้ว พอได้ความชื้นนี่เขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ นะครับ แตกใบขึ้นมาใหม่ ตอนนี้มีโอกาสแล้วนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับ เมื่อ2 เดือนที่แล้วผมก็เอา หน่อกล้วยนะครับ มาปลูก แซมไว้ข้างๆนะครับ เพื่อหวังว่ามันจะได้ช่วยเขาได้ในยามหน้าแล้งนะครับ ถ้าต้นกล้วยเขา งอกขึ้นมาเขาจะได้มีความชื้นเพื่อที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นนี้ได้นะครับ จริงๆผมควรจะปลูกกล้วยร่วมด้วยตอนแรกนะครับ เขาจะได้มี ความชุ่มชื้น นะครับ ไว้หล่อเลี้ยงนะครับ เพราะว่า ไม่มีระบบ ที่จะ ทำเหมือนคนทั่วๆไปนะครับ คือปลูกทิ้งให้เทวดาเลี้ยงนะครับ ตอนนี้เขาแตกใบสวยแล้วนะครับ สวยมากเลยนะครับ ผมถือว่าสวยมากนะครับ แค่เขามีใบโผล่ขึ้นมาใบหนึ่งเนี่ยผมก็ดีใจแล้วเนี่ยฮะ นะครับมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับพี่น้องครับ ผมไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการปลูกมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยมาก่อนนะครับ ผมก็เอามาทดลองปลูกดูสักต้นนะครับ ก็ผลก็เป็นแบบนี้เป็นที่น่าพอใจนะครับ นี่ครับ ใครมีประสบการณ์การปลูกต้นมะพร้าวนะครับ ฝากคอมเมนต์แนะนำผมด้วยนะ เพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์จริงๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ